FM 105 Smile Thailand
สวสมชายแสวงการครับสวัสดีครับพี่เอครับ
สวัสดีครับคุณรัตนพงศ์สวัสดีท่านผู้ฟัง FM 105ครับ
มาเพราะแลนบริดจ์
เอ๊ะพูดไปมือสั่นไปนี่หมายความว่าไง
พูดไปอะไรนะ
มือสั่นเลย
<laughs> ไม่รู้สิ
ม
เออื
อก็พูดไปมือสั่นไปเนี่ยมันมีสองอย่างนะ
ฮะ
คืออาการ ขออภัยท่านรัฐมนตรีนะท่านต้องเช็คแล้วล่ะถ้าไม่งั้นเนี่ยผมไม่คิดว่าจะป่วยเป็นพาร์กินสันนะ
พาร์กินสันใช่คือถ้ามือสั่นโดยควบคุมไม่ได้ไม่รู้ตัวเนี่ยคือพาร์กินสันอืม
กับสองเนี่ยในทางจิตวิทยาคือการ ไม่สามารถ control ความรู้สึกตรงข้ามได้
อืม อืมอืม
นะเขาเรียกพิรุธอันนี้อาชญาวิทยา
อืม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 
นะครับ ถ้าพูดไปเนี่ยพบซึ่งหน้ากับคุณว่า ถามความจริงของเรื่องแล้วพูดไปมือขยับซ้ายขยับขวาเขย่าขาเรื่อย
กระดิกขาเขย่าขากระพริบตากลืนน้ำลายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะอ๋อ
กระพริบตา ใช่ใช่
อ๋อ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 ใช่ใช่ใช่อืม
นะครับผมก็เขาส่งคลิปมาผมก็เอ๊ะแปลกใจผมก็ดูท่านขยับนิ้วตลอดเวลาเลยเนาะ
ฮะ
มากมือขวาเนี่ยขยับตลอดเวลาเลยก็เอาเป็นว่าขณะนี้คือฟังท่านไว้ก่อนว่า หนึ่งคือท่านอยู่ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ซึ่งทำโครงการนี้
อืม
<laughs> มาตลอดเหตุใดท่านจึงไม่คัดค้าน
ฮะ
สองถ้าท่าน เปลี่ยนใจแล้วล่ะนะครับจะด้วยปัจจัยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแรงต้าน ทุกฝ่ายรวมถึงผมด้วยนี่นะ
อืม
<laughs> แล้วก็พรรคภูมิใจไทยพลังประชารวมไทยสร้างชาติใช่ไหมครับ
ฮะ
แล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ยไม่ใช่เฉพาะภาคใต้นะ
ฮะ
ผมย้ำเรื่องแลนบริดจ์ที่วันก่อนว่าจะขอพูดกับคุณวาดเนี่ยนะครับ ก็คือว่ามันเป็นโครงการที่ต้องทำว่า
เดี๋ยวก่อนพี่เอแต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าโครงการผมคือเมื่อสักครู่พอฟังคือติดตามเมื่อวานเพราะว่าพี่เอก็พูดไปเมื่อวันพุธถูกไหมฮะเมื่อวานเนี้ยคุณสุริยะก็พูดแต่ได้ยินว่าเห็นบอกจะเอาจีนกับฝรั่งเศสหรืออีกสองชาติเนี่ยมาลงทุนแล้วก็บอกว่ายังจะไปต่อนะไม่ใช่ไม่ไปซึ่งอันนี้
ครับ
แต่พี่เอบอกว่าเขย่ามือใช่ไหมเขย่ามือหรือเปล่า
ใช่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 
เออ อ๋อโอเคเข้าใจละเออ
คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าโครงการนี้ มันเปลี่ยนมาจากโครงการของคอคอดกระหรือคลองไทย
ใช่ ครับครับคลองไทยคอคอดกระ
คือ ผมพูดในฐานะประธานคณะกรรมาธิการ สิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ผมเป็นประธานในปี51มีห่วงหนึ่งนะครับสวที่ท่านอยู่ในกรรมาธิการผมมาจากการเลือกตั้งนะครับท่านก็บอกว่า
ครับ ฮะ
ศึกษาเรื่องนี้เราศึกษาเรื่องสองเรื่องสำคัญเลยนะครับ
อืม
คือเส้นทางรถไฟ
ครับ
ความเร็วสูงความรางคู่ทั้งหลายเนี่ยนะครับแล้วจนกระทั่งไปดูงานที่จีนที่อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็เกิดการสร้างรถไฟทางคู่และรถไฟความเร็วสูงขึ้นในประเทศไทยแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
เราก็ไปศึกษาดูงานเยอะมากแล้วก็ติดตามทั้งระบบราง1 เมตรราง 1.435 เมตรรางคู่อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มาอันที่สองเนี่ยท่านเสนอเรื่องคอคอดกระ
ครับ
เราก็ศึกษาอย่างละเอียดโดยไม่ต้องตั้งกรรมาธิการวิสามัญแต่ศึกษาตั้งแต่เชิญนักวิชาการที่เกี่ยวข้องทั้งผู้สนับสนุนตอนหลังก็เป็นกรรมาธิการวิสามัญในคลองไทยบ้างอะไรบ้างนะครับ
ครับ
เราก็ดูไปถึง พูดง่ายๆว่าดูตั้งแต่พื้นที่ มีกี่แปลงกี่แปลงนะครับจนถึง 9A ที่เราจะสร้าง ดูไปถึงคลองสุเอซ
ฮะ
ที่อียิปต์
ครับ
นะครับ ไปดูที่สิงคโปร์อะไรก็ว่าไปนะเส้นทางทั้งหมดเนี่ยจุดคุ้มทุนทั้งหมดแล้วสรุป
อืม
เลยนะครับว่ากรรมาธิการมีความเห็นและรายงานต่อวุฒิสภาไปแล้ว นะครับว่าไม่เหมาะสมที่จะสร้าง
ฮะ อ่า
คอคอดกะ
หมายถึงขุดคลองเรื่องขุดคลองเนี่ยสรุปว่า
หรือคลองไทย
ไม่เหมาะ
ไม่เหมาะสมเพราะไม่คุ้มทุนหนึ่งก็คือว่าหนึ่งเลยต้อง
อืมอืม ฮะ
ตัดแผ่นดินเยอะมากนะครับขนาดกว้าง450
ครับ
เมตร
ครับ
นะครับ สุดแม้จะเราจะบอกว่าระบบป้องกันสมัยใหม่เนี่ย ทางอากาศทางขีปนาวุธทางอะไรเรือดำน้ำเนี่ยจะป้องกันการแยกดินแดนได้
ฮะ
แต่เราไปเจอปัญหาที่จำได้ไหมเรือจมในคลอง
จำได้
ปานามาหรือคลองสุเอซนะครับก็ล็อกเลย
ใช่ใช่ คือเรือมันล่มจากคือเรือจมค้างท่ออยู่แล้วมันทำให้ทุกอย่างมันล็อกไปไม่ได้แล้วมันก็ขนของไม่ได้เป็นเรื่องราวใหญ่โตคลองสุเอซเองก็เป็นสาเหตุของการรบกันของชาติมหาอำนาจต่างๆที่เข้ามามีบทบาทแล้วก็ตัวประเทศเขาเองถึงแม้ว่าผลประโยชน์มหาศาลแต่มันทำให้ประเทศอ่อนแอลงได้เช่นกันคือมีประวัติศาสตร์เรื่องคลองไปเยอะแยะพี่เอ๋แต่เทคโนโลยีปัจจุบันมันไม่ต้องเป็นคลองก็ได้แล้วใช่ไหมเรากำลังจะเข้าสู่อ่า
ทีนี้กำลังอธิบายว่าคอคอดกะเนี่ยมันไม่คุ้ม
ครับ
นะครับมันทำได้ก็ต้องทำตรงแถวสงขลานะครับ
ครับ
แล้วก็จุดอ่อนก็ยังมีอยู่เช่นสมมติถ้าเอาเรือเข้าไปแล้วก็ถูกทิ้งระเบิดที่จะเอาเรือดำน้ำลอดผ่านก็ไปไม่ได้เรือรบผ่านก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า ครับ
ยังต้องมีปัญหาเรื่องระดับน้ำสองฝั่งนะครับ
อาที่ไม่เท่ากันครับครับ
ที่ไม่เท่ากันนะครับต้องทำคลองยกระดับหรือไม่นะครับ
อืมอืมอืม
จุดลงทุนเนี่ยมากกว่านี้หลายหลายเท่า
ครับ
สรุปว่าถ้าทำแลนบริดจ์นะครับ
ฮะ
ที่ตรงชุมพรระนองนะครับหรือจุดอื่นแต่ว่าเขาศึกษามาแล้วว่าตรงที่เหมาะสุดก็คือแหลมริ่วมาทะลุทางท่าเรือ ฝั่งระนองเนี่ย คนก็จะต่อต้านเรื่องน้ำตื้นนะครับแต่ดูลักษณะของถ้าดูของสนขเขาจริงจังเลยนะครับ
อืมอืม ฮะ
เขาจะก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกยื่นออกไปในทะเล
อืมอืม
ที่ความลึกนะครับสองฝั่งเนี่ยฝั่งระนองเนี่ย21 17 เมตรฝั่งอ่าวไทย 21 เมตรนะครับเพราะฉะนั้นสามารถจอดเรือได้นะครับอันนี้ก็สามารถเข้ามา
ครับ
สร้างท่าเรือน้ำลึกได้นะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนของ Land Bridge เนี่ยนะครับประมาณ 500,000 กว่าล้าน
ฮะ
นะครับรวมทุกอย่างเบ็ดเสร็จประมาณ1 ล้านล้าน ที่ผมออกมาต่อสู้เพื่อไม่ให้ สองเรื่องนะหนึ่งเนี่ยผมไม่เห็นด้วยกับการทำ digital coin ซึ่งวันหน้าจะมีโอกาสพูดว่าเงินมันจะสูญหายไปในระบบ ไม่ใช่หายในระบบหายจากระบบไปอยู่นอกระบบเนี่ยครึ่งหนึ่ง
อือฮึอืมอืมอืมอันนั้นแหละข้อกังวลที่สุดอืม
พูดง่ายๆว่าถ้าเหมือนกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งไอ้
อืมอืม
ทำหวยออนไลน์แก๊งทำพนันออนไลน์เนี่ยเวลามันทำเป็นอันเนี้ยมันตรวจสอบไม่ได้
ครับ อือฮึ
นะครับเอา 500,000กู้60,000
อืม
ล้านจะกู้จะยืมจากออมสินจากอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ
อ่ะ
มันออกมาใช้ครึ่งหนึ่ง
อ่ะ
มันกู้หมดมันเอามาใช้หมด
เดี๋ยวเรายังมีเวลากับเรื่องนี้เพราะว่าเขาจะไปกุมภาพี่เอและยังไม่ได้ตอบหรอกเงินมาจากไหนและยังไม่ได้บอกหรอกเอาบล็อกเชนมาใส่ยังไงใช้ยังไง
แต่มันหายครึ่ง อันนี้เดี๋ยวค่อยออกมาอธิบายกันยาวๆนะแต่ว่าเรื่องของ
ดังนั้นเราแลนบริดจ์ก่อนเออ ฮ่าฮ่าครับครับ
Land Bridge เนี่ย ย่อๆก่อนเลยก็คือว่า ประเทศที่สนใจนะครับมันจะเชื่อมหนึ่งคือท่าเรือน้ำลึกสองฝั่งเนี่ยนะครับที่ตั้งอ้างว่าทำไม่ได้น้ำลึกไม่พอเนี่ยขณะนี้ชัดเจนว่าเขาจะทำยื่นไปในทะเล
อืม
นะครับ
อืม
อันที่สอง จุดของการขนตู้ ด้วยคอนเทนเนอร์
ฮะ
ระหว่าง รถไฟ และระหว่าง ทางด่วนมอเตอร์เวย์
ครับ
นะครับและท่อน้ำมัน3จุดนะครับเชื่อมระหว่างกันเนี่ย
อืมอืม
อย่าไปตีความว่าเอาคอนเทนเนอร์ลงฝั่งระนอง ลงเสร็จปั๊บแล้วก็ต้องยกขึ้นรถ วิ่งมาฝั่งขวา
ฮะ
มาฝั่งชุมพรไม่ใช่
อืม
ทั้งสองฝั่งจะมีโกดังคลังสินค้า
อืม
เหมือนวันนี้เราสั่ง Shopee Lazada อะไรเนี่ยนะครับอเมซอนเนี่ยเขามีคลังสินค้าอยู่ทั่วโลกเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ขนสินค้าจากจีนหรือขนสินค้าจากทางยุโรปมาเนี่ยก็มาลงโกดัง
อืม
ไว้เลยมาลงสต็อกไว้เลยนะ
อืม อืม
จะสั่งไอโฟนจะสั่งรถยนต์จะสั่งชิปเชิปอะไรเนี่ยก็มาไว้แล้วก็ไม่ต้องมาแบบโอ้ยเอาตู้คอนเทนเนอร์หมายเลขหนึ่งเนี่ยขึ้นรางหรือไปขึ้น
อืม
เรืออีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่
ฮะ
มันถูกสต็อกไว้แล้วมันก็ลำเลียงไปเรื่อยๆนะครับไปอยู่อีกคนละฝั่งพูดง่ายๆว่า มีรถมีทั้งสองฝั่งมีของ คุณก็เอาขึ้นเรือออกมาได้เลย
อ่า อืม
ถ้ามีออเดอร์มาถ้าจะเข้าในประเทศก็ขึ้นรถไฟทางคู่จากชุมพรนะครับขึ้นมากรุงเทพนะครับหรือจะเชื่อมจากจีนลงมาผ่านลาวผ่านหนองคายเข้ามาที่
อืม อ่าเข้าใจละ
กรุงเทพแล้วก็ลงไปที่ชุมพรได้เลยครับ
ครับหมายความว่ามันเป็นระบบโลจิสติกธรรมดานี่แหละแต่ด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันที่มันสามารถเชื่อมรถรางเรือหมายถึงว่าเชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกันหมดคือเรือวิ่งมาถึงแผ่นดินปุ๊บก็ขนของลงมีที่สต็อกสินค้ามี
อันนี้
cargo เก็บของใหญ่โตมากแล้วก็
ใช่
ขึ้นขนเฉพาะสินค้าที่มันจะขนเนี่ยผ่านเส้นทาง บนบกเนี่ยไปสั้นๆตัดไปแล้วก็ไปลงเรืออีกทีถูกไหมพี่เอคือพี่เอบอกว่า
ใช่ครับ
โดยที่มี cargo มีคลังสินค้าทั้งสองจุดที่ติดกับทะเล
ทั้งสองฝั่ง
ทั้งสองฝั่งของทะเล
ใช่ สมมติ เราเอาสินค้านำเข้าเนาะ
อือฮึ
สินค้าส่งออก
ฮะ
เรามีห้องฟรีซตู้เย็นใหญ่โตสำหรับใส่ทุเรียนใส่
อืม
อะไรผลไม้แปรรูปที่จะส่งออกไปจีนก็ขึ้นมาก็มารอไว้เลยไม่ต้องมาแบบอะไรอย่างเงี้ยก็คือขนลงเรือก็ไปทางชุมพรก็ออกไปทางจีนญี่ปุ่นเกาหลี
อะไรก็ตามอืมอืมอืม ฮะฮะ เข้าใจ คือ เออผมชอบมากกว่าที่จะขนไอ้ ไอ้เจ้าคอนเทนเนอร์คือหมายถึงว่าถ้าเอาเรือเดินทะเลมาเป็นคอนเทนเนอร์มันต้องเอาคอนเทนเนอร์มาลงเรือแล้วเรือก็แล่นมาแล้วมาเจอแผ่นดินไทยใช่ไหมฮะแล้วก็ขนเอาคอนเทนเนอร์นั้นอ่ะมาลงอะไรก็ตามรถอะไรก็ตามที่เป็นแลนด์บริดจ์เนี่ยเป็นสะพาน เนี่ยข้ามไปแล้วเอาตู้ทั้งตู้เนี่ยขนทยอยไปทีละตู้ละตู้โอ้พี่เอกพอบอกว่ามันมีคลังสินค้าที่จะเก็บสินค้าซะก่อนเลยสองฝั่งได้แล้วก็ขนไปตัวตามออเดอร์อะไรก็ตามแล้วบริหารจัดการแล้วก็มีระบบขนส่งอีกทีหนึ่งผมว่าเออมันฟังแล้วมันค่อยดูเป็นที่เป็นทางหน่อยดีกว่าขนคอนเทนเนอร์อะพี่เอ๋รู้สึกว่าขนคอนเทนเนอร์มันดูเลอะเทอะอะ
ที่อธิบายว่าให้เห็นภาพรวมอันนี้เห็นไหมฮะพอเรามองอย่างนี้ปั๊บเราเห็นประโยชน์ทันทีเห็นไหมหนึ่งคือมีคลังสินค้าสองฝั่ง
เออ ฮะ ครับครับ อืม
สองถ้ามันมีสินค้าจำเป็นที่ต้องข้ามผ่านจากลงจากแปซิฟิกเข้ามาที่ชุมพร
อืม ฮะฮะ
แล้วก็ข้ามไปทางอันดามันจะผ่านระนองเลยนะครับ
ครับ ครับ
ไอ้ของเนี้ยไม่ออกจากคอนเทนเนอร์เลยก็ได้
อืม
มา100มา10คอนเทนเนอร์ก็ใช้เวลาแต่ทั้งหมดจะย่นระยะเวลาจากการผ่านสิงคโปร์ไปประมาณ 4-5 วัน
โอ้คือขนคอนเทนเนอร์ก็ได้เหมือนกันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ก็ได้เหมือนกันครับเพราะมันมีทางรถไฟมันก็แค่เอาแผนกยกก็ยกขึ้นแล้วก็ใส่รถตู้แล้วก็ลงเรือย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
อ๋อ อ่าอ่า เข้าใจคือขนคอนเทนเนอร์เนี่ยเราคิดตั้งแต่แรกคือหมายถึงว่าผมคิดไว้ตั้งแต่แรกว่าคือเอาคอนเทนเนอร์ลงเรือเนี่ยมาขึ้นบนบกทีนี้ขึ้นบนบกหมายความว่ามันก็มีเครื่องยกเครื่องขนอะไรที่จะขึ้นบนรถไฟหรือ บนรถที่มีรางเพื่อจะขนของหนักได้ใช่ไหมแล้วก็ตัดพรวไปอีกฝั่งหนึ่งของทะเล
อือฮึ อือฮึ ครับ
โดยที่เราไม่ต้องตัดแผ่นดินเราก็คือขนผ่านปรางไปเนี่ยเออก็ยกคอนเทนเนอร์คือความรู้สึกว่าตายแล้วมันก็หลายต่อจังเลยเออ แต่ว่าพอคิดอีกทีว่าด้วยปัจจุบันมันก็ไม่ได้ยาก
มันเป็นวิธีหนึ่ง
อืม
มันเป็นวิธีหนึ่งแต่ว่าหมายว่าไม่ใช่จะไม่มีนะมีแล้วก็มีคลังสินค้าด้วยลองนึกถึงไซโลพืชผลการเกษตร
อืม ห้า อ่าอ่าอ่าเข้าใจ
ก็มีทั้งสองฝั่ง
ครับครับ
นะครับจะ
อืม
สมมติเอาคลังข้าวแล้วกันข้าวจะออกไปทางอินเดียก็ไปไว้ฝั่งระนอง
ฮะ
โกดัง
อืมอืม
ข้างข้าวจะไปทางญี่ปุ่นไปจีนก็มาไว้ฝั่งชุมพรนี่ผมยกตัวอย่างนะไม่รวมถึงข้าวโพดที่จะกลับเข้ามาอะไรต่างๆเนี่ยพืชผลธัญพืชที่จะเข้ามาจากอินเดียจากอะไรก็จะทำแบบเดียวกัน
ฮะ ครับ
นะครับ
ครับซึ่งไอ้เทคโนโลยี
เพราะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ยกใส่คอนเทนเนอร์แล้วย้ายคอนเทนเนอร์ไปซ้ายขวาตลอดเวลา
ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบเดียวเป็นได้ทั้งสองแบบเป็นไฮบริดหมายความว่ามีคลังสินค้าก็ได้เก็บสินค้าก่อนแล้วก็บริหารจัดการเรื่องเวลากันขนส่งกัน
มันเข้าคลัง ใช่ ใช่
กับสองคือย้ายคอนเทนเนอร์เลย
นึกถึงอเมซอนนึกถึงลาซาด้านึกถึงช้อปปี้ที่มีคลังสินค้าโอเค
เข้าใจเขาจะมีคลังสินค้าสั่งซื้อขาย
ถัดมาเอาง่ายอีกอันเลยนะครับ
อ่าฮะ
คลังน้ำมันที่ซาอุดิอาระเบียจะลงทุนอันนี้ข้อแถลงเนี่ยมาจากท่านประธานสภา
อ่าโอ้เรื่องใหญ่
หอการค้าประธานสภาอุตสาหกรรมที่ไปซาอุมาเนาะ
ครับ
ซาอุจะลงทุน 70% ไทยจะลง 30% อันนี้ประมาณ 5,000 ล้านดอลลาร์
ฮะ
นะครับ
ฮะ
นึกภาพนะครับไม่ใช่ว่าเอาเรือน้ำมันมาจอด
ครับ
ที่ฝั่งระนองแล้วก็ถ่ายเรือน้ำมันส่งท่อมาขึ้นเรือน้ำมันอีกฝั่งหนึ่งที่ฝั่งชุมพรไม่ใช่
ครับ
ต้องมีคลังน้ำมันทั้งสองฝั่ง
อืมครับ
เรือมาจากซาอุ สมมติถ้ามีนะเรือจะขนมาจากภาคตะวันออกกลางทั้งหมดเข้ามาเสร็จก็เข้าโรงกลั่นแล้วก็เก็บไว้ในคลังนั่นแหละ
ครับ ครับ
ฝั่งนี้ฝั่งอันดามันนะ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยก็ระบายด้วยท่อครับท่อก็ส่งมาไว้คลังฝั่งชุมพร
อืมอืม ครับ
ใช่ไหมก็มาใส่ที่จะเอามีกี่คนกี่ถังล่ะ
ฮะ อ่า
เสร็จแล้วเรือที่มาจากทาง จีน ญี่ปุ่นก็เป็นผู้รับรายใหญ่แต่เขาก็มีโรงกลั่นเองนะเดิมก็ต้องไปกลั่นที่ญี่ปุ่นเกาหลีใต้นะครับซาอุเขาไปลงทุนนะ
ครับ
เขาก็มาดูดตรงเนี้ยไปนะครับอันนี้พูดถึงกรณี
ฮะฮะ
น้ำมันนะแก๊สก็เหมือนกันนะครับถ้ามีครับ
อืม ฮะฮะ ฮะฮะโอ้
โดยสรุปก็คือว่ามันใช้ขนส่งทางท่อและมีคลังสินค้า2ปีกรองรับครับ
โอ้ดังนั้นเดี๋ยวนะมีหนึ่งมีคลังสินค้าสองด้านคลังสินค้าเนี่ย สินค้าที่จะเดินทางระหว่างคลังสินค้าสองอันเนี่ยจะเป็นรางรถไฟก็ได้ก็เป็นแลนด์บริดจ์
เป็นรถไฟทางคู่
หรือแม้แต่ เป็นท่อก็ได้
ขนาดรางมาตรฐานมีทางรถพิเศษระหว่างเมืองหรือมอเตอร์เวย์
อ่าหรือเป็นท่อส่งน้ำมันก็ได้ซึ่งอันเนี้ย
และ มีท่อส่งน้ำมัน
อ่า
ระยะทางทั้งหมด 93.9 กิโล
โอ้ก็ไม่ไกลนะพี่เอนะ
เป็นระยะบนบก 89 นิดเดียวครับใกล้นิดเดียว
เออเออเออ93โล
กรุงเทพ
ก็ไม่ไกล
แหลมฉบังอะประมาณนั้นนะครับ
เออเออ5,000 ล้านเหรียญซาอุมหามิตรของเราโอ้รักซาอุจังเลยเดี๋ยวเราควรจะจัดทริปไปซาอุกันดีกว่าพี่เอครับไปอียิปต์ไปดูคลองสุเอซแล้วไปซาอุด้วยเออ5,000
ดีครับ ไม่ได้ไปนานแล้ว
ล้านเหรียญก็ประมาณเหม็นเหม็นคือตอนนี้เหรียญหนึ่งประมาณ36บาทเอาแค่30ก็ประมาณ150,000
ครับ
ล้านบาทประมาณแสนแสนหกแสนเจ็ดอะไรแบบนี้
มันจะมีโครงการนั้นคลังแล้วก็อาจจะมีโรงกลั่นมีอะไรอีกนะครับเห็นก็ว่าอาจจะขึ้นไปถึง600,000
เออ อืมอืม
ล้าน
โอ้
บาทนะครับ
โอ้โอ้ไอ้ที่ว่าทั้งหมดนี่มัน
ทีนี้ถามว่ามูลค่าเนี่ยมันมีทั้งมูลค่าการก่อสร้างการท่าเรือเนาะ
ครับ
ฝั่งละประมาณสัก300,000 ล้านมีstorage รูปแบบการขนส่งประมาณสัก140,000เส้นทางเชื่อมมอเตอร์เวย์กับรถไฟทางคู่เนี่ยอันนี้แค่ประมาณ200,000
เออเก็บ อ่า
กว่าล้านเอง
ครับเทคโนโลยี
นะครับ เสร็จเนี่ยปี73เนี่ยเราจะใช้ได้เลย
โอ้นี่กำลังจะถามว่าเสร็จเมื่อไหร่ให้ไปถึงปี73คือ10ปีจากนี้
ถ้าเราตกลง
ปี 73เออไม่ถึงสิปีนี้มัน66
ไม่ถึง 7 6 6แล้วครับ7
โอเค
ปีเองครับ
6-7ปีเอง
มันทำไม่ยากเพราะว่ามันนิดเดียวเอง
ฮะฮะแล้วเดี๋ยวต้องทะเลาะกันอีกนานไหมกว่าจะเริ่มหรือมันจะเริ่มได้เลยพี่เอ๋มันจะยังไง
ครับ ไม่เขาทำ ไอ้นั่นไปแล้วรอบหนึ่งประชาพิจารณ์ไปแล้วรอบหนึ่งครับ
อ๋อฮะฮะเดี๋ยวนะฮะคือข้อแรกเทคโนโลยีโลจิสติกปัจจุบันนะผมเชื่อว่าคือมีคนเรียนหรือว่าคนเก่งๆที่เขาเข้าใจอย่างที่พี่เอ๋พูดแล้วมันทำให้ได้เนี่ยผมว่าปัจจุบันไม่ได้ยากแล้วข้อ2คือเรื่องผลกระทบสิ่งแวดล้อมต่างๆเป็นไงครับพี่เอ๋ฮะ
นะฮะ ไม่ยากครับว่ามันจะมีบางช่วงที่เจาะอุโมงค์เราก็เห็นการเจาะอุโมงค์ที่ ภาคเหนือภาคอีสานแล้วนะครับที่รถไฟวิ่งผ่านเข้าไป
ฮะ ฮะฮะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีเจาะอุโมงค์นี่เป็นเรื่องธรรมดามากก็เจาะอยู่นิดเดียวแถวช่วงรอยต่อแล้วรู้สึกจะเป็นใกล้ระนองที่ทะลุออกไปนะครับ
อืมอืมอืม ฮะ
เพราะฉะนั้น ไม่กระทบสิ่งแวดล้อมมากนะครับจุดเนี้ยสั้นที่สุด
แล้วพวกท่าเรือ ฮะพวกท่าเรือพวกท่าเรือที่จะยื่นไปในทะเลจะกระทบกับทะเลกระทบกับอะไรไหม
นะครับ มันต้องมีบ้างนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เป็นโรงงานอุตสาหกรรมแบบมาบตาพุดนะ
ฮะฮะ ที่จะทิ้งของเสีย
มันจะเป็น
อ่า
เหมือนแหลมฉบังอะครับ
ฮะฮะ
ให้นึกถึงแหลมฉบัง
เพราะเขาขนของ
แหลมฉบังก็ไม่ได้มีมลพิษขนาด
อ่า
มาบตาพุด
ครับคือเขาไม่ได้เอาอะไรมาถลุงหรือเอาอะไรมาผลิตเขาเป็นที่ขนของดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรสกปรกที่มันจะออกมาแต่ปัจจุบันถึงถ้ามีอะไรสกปรกแต่มันก็ไม่ควรสกปรกอยู่ในที่ที่มันธรรมชาติสะอาดมากๆเป็นจุดขายอยู่แล้วเข้าใจแต่อันเนี้ยมันไม่ได้เป็นโรงงานไม่ได้เป็นอะไรมันเป็นท่าเรือ
ครับ
เออแต่แน่นอนมันก็ต้องมีผลกระทบบ้างถูกไหมพี่เอ๋มันก็ต้องหาจุดที่มันลงตัวสุด
ธรรมดาครับคือเราจะแลกการพัฒนาด้วยการเสียหายน้อยที่สุดไม่ใช่ไม่เสียหายเลยแต่ความเจริญที่มาคุ้มจุดเนี่ยเราจะเปลี่ยนจากการที่
อ่า อ่า ฮ่าฮ่า
สิงคโปร์ทั้งหมดนะครับ
เออ
เรือ feeder ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 TEU เนี่ยนะครับ
ฮะ
ไซส์ขนาดนี้นะครับเข้ามาที่นี่สบายมากเลย
ครับ
เราก็นึกถึงว่าเรือที่เข้ามาในอ่าวไทยอ่ะมาที่คลองเตยเดี๋ยวนี้ก็ไซส์เล็กใช่ไหมมาที่แหลมฉบังก็ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยแต่ว่าไม่ได้ใหญ่มากขนาดที่เรือเดินสมุทรแบบนั้นนะครับ
ครับครับ ครับ
เพราะนั้นเนี่ย
ผมอืม
สองอันเนี้ยสองฝั่งเนี่ยเข้ามาแล้วจบที่ชุมพรแล้วถอยแล้วก็หันหลังกลับ ไปทางเกาหลีญี่ปุ่นจีนขึ้นไปเลย
อ่าอ่าพี่เอ
นะครับ วลาดิวอสต็อกอะไรก็ว่าไปแต่อีกฝั่งหนึ่งก็มาทางเนี้ยอินเดียไป
ครับ อ่าอ่า
พม่าอินเดียไปยุโรปได้เลยครับ
ผมเชื่อมั่นในเทคโนโลยี การก่อสร้างการผลิตทั้งหมดเนี่ยผมว่าปัจจุบันมันทำได้แน่ๆและดูแลกันได้แน่ๆเรื่องสิ่งแวดล้อมอะไรก็ตามทีนี้ได้ศึกษาคู่แข่งกับศึกษาลูกค้าไหมครับคือลูกค้าเขาจะเอากับเราไหมลูกค้าเขาเอาด้วยไหมหมายถึงว่าคนที่จะเอาเรือมาผ่านตรงนี้ขณะที่ยังมีสิงคโปร์อยู่คู่แข่งว่ายังไงหรือคู่แข่งเขาจะมาลงทุนกับเราด้วย ทางการค้ามันเป็นไงครับพี่เอ
คุณวาด ถ้าเราถามว่าวันนี้ทุกการขนส่งโลจิสติกหาช่องทางเพิ่ม
ฮะ
ลดต้นทุนให้ได้มากที่สุด
ฮะ
นะครับทางเรือเนี่ยถูกที่สุด
ใช่ ครับ
ทางรถไฟรองลงมานะครับวันนี้จีนยังต้องหาทางทำเส้นทางรถไฟไปส่งยุโรปเลย
ครับ ครับ
นะไอ้ One Belt One Road เชื่อมระหว่างรถไฟจีน เรือทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น
เออ ฮะ
อันนี้ส่วนหนึ่งจะเป็นองค์ประกอบของ One Belt One Road ได้โดยง่ายมากที่สุดนะครับ
อืม โอ้ครับ
คนที่จะเชื่อมโยงกับเรานะไม่ต้องไปถามอะไรเลยนะครับ
อืม
เส้นทางที่เขาลดไปประมาณ 4-5 วันเนี่ย คุ้มไหม
อืมฮะ
แล้วมาแล้วอย่าไปคิดว่าเอ้ยเอาคอนเทนเนอร์ขึ้นฝั่งนี้แล้วย้ายไปฝั่งนู้นไม่ใช่
ครับ
มาแล้วเอารับของออกมาได้เลยเนี่ย
ฮะ
มันลดเวลาไปอีกกี่วัน
ฮะ
มาขนสินค้าการเกษตรจากไทย
ครับ
จะลงมาจากจีน หรือนำเข้าสินค้า จะเป็นพันธัญพืชหรือเป็นน้ำมันหรือเป็นอะไรจากประเทศ ทางตะวันออกกลางนะครับที่จะมาทางสหภาพยุโรป
ครับ
อินเดียบังคลาเทศหรือแม้กระทั่งมาทางแอฟริกาที่ก็มาทางนี้ได้หมดนะมันไม่จำเป็นต้องถ้าจะเข้าแลนด์มันก็มาทางไทยได้แล้วก็ขึ้นทางบนไปทางจีนทางลาวได้นะครับสิงคโปร์ก็อาจจะยังเป็นรายใหญ่อยู่แต่ก็เหมือนกับว่ามันก็มีถนนอีกเส้นหนึ่ง
ฮะ ครับ ฮะฮะ อา ครับ แชร์มาบ้างอาๆ ก็คือแชร์
นะครับเพราะนั้นเนี่ย
แชร์
มีลูกค้าแน่นอนครับ
แชร์เส้นทางมาบ้างทีนี้ทางสิงคโปร์ก็คือปกติมันก็มีข่าวลือกันตลอดเวลาว่าแหมสิงคโปร์เขา
เอาเรื่องวิ่งเต้นแน่นอน
เออเขาคงไม่อยากให้เราทำอะไรอย่างนี้ก็ไม่แปลกมันเป็น
ว่า
Five Forces นะคือหมายถึงว่าไม่อยากให้มีรายใหม่เข้ามาแข่งคือวิชาการตลาดอะพี่ไม่อยากให้มีรายใหม่เข้ามาแข่งในธุรกิจของเราดังนั้นเราเป็นเจ้าธุรกิจอยู่เราเป็นสิงคโปร์ที่เราดูแลทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้อยู่ก็ไม่อยากให้ไทยที่เป็นรายใหม่เนี่ยเข้ามาแข่งหรอก เออทีนี้ มันมีการพูดคุยกันยังไงบ้าง
เราก็ต้องคำนึงถึงประเทศเรานะครับแล้วผมคิดว่า
เข้าใจ ฮะ
จุดคุ้มทุนเนี่ยตกลงกันใหม่รัฐบาลใหม่มา พิจารณาให้ดีหลายเรื่องที่ทำไม่คุ้มทุนเยอะแยะมากและเจ๊งไปนะผมพูดเรื่องที่จะเจ๊งก่อน
ฮะ อืม
ก็คือเรื่องเงิน 560,000 ล้านที่จะทำดิจิทัลซึ่งอันตราย
ครับ
สำหรับการได้เศรษฐกิจสเตอรอยด์แล้วเจ๊งในระยะอันใกล้นะครับดูให้ดีเลยนะครับว่าทำไมค่าเงินบาทอ่อน
อ่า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 
ทำไม
เข้าใจพี่เอท
ฝีรั่งขายพันธบัตรและขายต่างๆเยอะมากนั่นคืออันตราย
นี้ อ่ะทีนี้ถ้าพูดถึงภูมิรัฐศาสตร์เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่เชียวล่ะเพราะว่าสิงคโปร์เนี่ยเขาก็มีตะวันตก back up ทีนี้ถ้าเราบอกว่าตรงนี้มีจีนมาลงทุนถ้ามีฝรั่งเศสมันฟังดูเอ้ามันฟังดูเออฝรั่งเศสก็ตะวันตกแต่ก็ไม่ใช่อังกฤษอเมริกา
นี่ พูดในฐานะอดีตไม่ใช่อดีตปัจจุบันยังเป็นอยู่นะประธานกลุ่มมิตรภาพไทยฝรั่งเศสนะครับ
เออเข้าใจเข้าใจอ่ะฮะ
เขาก็สนใจนะครับฝรั่งเศสการลงทุนแล้วก็เขาบอกผมแล้วว่าเขาจะปรับท่าทีใน
ครับ
ภูมิภาค
อือฮึ
แล้วก็ในระบบการเมืองใหม่
ฮะ
นะครับฝรั่งเศสจะไม่ได้เย่อหยิ่งและฝรั่งเศสก็พร้อมจะเข้ามาพิจารณาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุนก่อสร้าง
ฮะ ฝรั่งเศส
หรือเข้ามาทำเรื่องการซ่อมเครื่องบินใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็
คือเขาลงทุนในไอ้พวกคลองเหล่านี้อยู่แล้วคลองสุเอซเนี่ยก็เขาและสุดท้ายก็พาประเทศรบกันอุตลุดใจสมัยโบราณ
หลายเรื่องแล้ว
<laughs> พี่นาคือหมายความว่าความเป็น ประเทศใหญ่เป็นประเทศอิทธิพลใหญ่โตสุดท้ายก็อเมริกาก็เข้ามาแทรกคือผลประโยชน์ที่มันแทรกแซงกันหลายฝ่ายก็ไม่มีใครเป็นมิตรแท้ศัตรูถาวรแต่ว่าถ้าเราเปิดการลงทุนเปิดกว้างและให้ทุกฝ่ายเข้ามาร่วมกันได้หมายถึงทุกฝ่ายหลักๆที่จะเข้ามาร่วมกันได้เอ๊ะความเป็นไปได้ตรงนี้มันคุยกันไปถึงไหนแล้วพี่เอ๋ครับ
ก็อยู่ที่รัฐบาลนี้เคาะต่อเท่านั้นเองครับจริง
ห้า
มันเดินต่อได้เลยมันไม่ใช่แผนมันเพิ่งมาปรากฏนะ
ห้า ครับ
มันเดินกันมาหลายปีแล้วนะมันเหมือนกับที่ฟีฟ่าอนุมัติเนี่ยคนไปแห่โฆษณากันความจริงมันคุยกัน
อืมอืม ใช่ จริงๆแล้วมันทำต่อเนื่องใช่ใช่ครับ
มานานแล้วมันเพิ่งอนุมัติ นะครับ
ครับ
เพราะโดยสรุปนะครับขณะนี้เนี่ย เอาง่ายๆว่าไทม์ไลน์ขณะนี้คือถ้าเราเริ่มตุลานี้นะครับครม.ใหม่ที่น่าเห็นชอบ ปั๊บนะ
อืม
ปี68เรา ลงนามสัญญาได้ปี 73เราเปิดบริการได้สรุปย่อๆเลย
อืม โอ
ว่าความเห็นผมเนี่ยเอาเงิน
้
560,000 ล้านเนี่ยนะครับ
ฮะ
มาลงทุนแลนด์บริดจ์ชุมพรระนองได้ความยืดยาว ยั่งยืนให้กับประชาชนไม่ใช่เฉพาะคนภาคใต้นะครับ
ฮะ
มันจะเชื่อมทางทะเลข้ามจากชุมพร มาทางฝั่งตะวันออกมาแหลมฉบังมาภาคกลางกลางกรุงเทพได้หมดนะครับเพราะ
อืม
ผมพูดในฐานะตระกูลผมเนี่ยอยู่จันทบุรีเนี่ยพี่น้องอยู่ชุมพรเยอะนะ
อืม
เพราะข้ามทางอ่าวกอไก่มันข้ามนิดเดียวเอง
อืม
นะครับวิ่งเรือสปีดโบ๊ทก็ชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมงนะครับเพราะ
อืมอืม
จุดตรงนี้มันเป็นจุดสำคัญนะครับฝั่งระนองซึ่งพูดง่ายๆว่าเป็นตาบอดเลยนะครับแต่มันเป็นจุดเด่นมากในการออกอันดามัน
ฮะ
จะเชื่อมประเทศไทยระนองจังหวัดเล็กที่สุดในประเทศเนี่ยกลายเป็นจังหวัดที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงมาก
อืม ฮะ อืม
อันนี้ความยั่งยืนของทั้งสองจังหวัดและต่อเชื่อมประเทศไทยกับเส้นทางเดินของโลกเหมือนกับที่จีนเคยมีเส้นทางสายไหมเหมือนกับเส้นทางเกลือเหมือนกับเส้นทางคลองสุเอซคลองปานามาและที่อื่นๆ
ครับ อืมอืมฮะ
เพราะนี่เรากำลังสร้างประวัติศาสตร์ในรุ่นเราให้ลูกหลานอย่าเอาเงิน
ฮะ
560,000 ล้านไปละเลงเลยครับเอามาทำโครงการนี้
อืมอืม
แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับและอธิบายประชาชนว่าเลิกนะครับไม่ต้องไปคิดว่าจะปลดไม่ปลดผู้ว่านะครับแบงค์ชาติคุณปลดไม่ได้หรอกนะครับและอย่าไปคิดเรื่องทำไอ้
อ่า
digital coin ซึ่งมันอันตราย
เออเข้าใจ
นะครับและสุดท้ายเลยนะ
แม้แต่ดิจิทัลคอยนี่
ผมมีเวลาสั้น
ขัดยากนะพี่เอเดี๋ยวเราแยก digital coin ไว้ต่างหากเอาพี่เอมีเรื่องอะไรของว่านมีอีกเรื่องหนึง
มีสองสามเรื่องนิดเดียวก็คือว่าที่คุณทักษิณที่คุณเศรษฐาให้สัมภาษณ์สองสามเรื่องเนี่ยที่ต่างประเทศเนี่ยบอกจะเชิญคุณทักษิณมา
อ่ะ อ่ะ อ่าอ่าเดี๋ยวจะ เอาคุณทักษิณมาช่วยรัฐบาลอืม
เป็นที่ปรึกษาเนี่ยผมว่าระมัดระวังนะครับเพราะว่า
อืมอืม
ถ้าจะขอคำปรึกษาตามปกติเนี่ยพลเอกประยุทธ์ยังมีคุณชวนหลีกภัยคุณอภิสิทธิ์นะ
อืมอืมเข้าใจ
คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์คุณยิ่งลักษณ์อะไรก็ปรึกษาคุณทักษิณก็ปรึกษาได้แต่การตั้งเป็นที่ปรึกษาเนี่ยให้ระมัดระวังนะครับเพราะว่ายังมีเรื่องคดีความและเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยกรรมาธิการเชิญ
ฮะ อ่า
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาอธิบายไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติผอ.โรงพยาบาลหรือนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ
อ่าอ่าอ่า ครับ ครับ ของผมขออีกเรื่องหนึ่งเพราะว่ามันมีเรื่องฉุกละหุกขึ้นมาเมื่อวานนี้เมื่อวันซืนนี้2 วันเรื่องคุณช่อกับแก้รัฐธรรมนูญกลายเป็นเรื่องที่มันผูกกันซะได้พี่เอ๋
อ๋อ จริงๆเรื่องนี้นะครับผมคิดว่าความจริง ที่เขาอยากแก้รัฐธรรมนูญเพราะเรื่องนี้แหละครับส่วนหนึ่งมันไม่ใช่คุณช่อโดนคนเดียวนะครับ
อืม อืม
คุณปรินาไกรคุปคุณกนกวรรณวิลาวัลย์แล้วก็พวกเสียบบัตรแทนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสรุปก็คือว่าผมคิดว่ารัฐธรรมนูญวางเรื่องจรรยาบรรณจริยธรรมไว้เป็นสำคัญการเดินตามแนวทางนี้ถูกต้องแล้วนะครับทีนี้ถ้านักการเมืองอยากจะทำอะไรก็อยากจะยุบทิ้งอ่ะ
อ่าฮะ ครับ อืม
พูดง่ายๆอยากจะยุบทิ้งนะครับ
ฮะ
ก็มาตัดสิทธิทางการเลือกตั้งเนี่ยไม่ได้หมายความว่าตัดสิทธิ์แล้วคุณทำอย่างอื่นไม่ได้ผมก็เห็นคุณเคลื่อนไหวตลอดนะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าคุณต้องรอดูการเมืองอีกครั้งหนึ่งว่า
อืมอืมอืม
เมื่อ คุณไม่ยอมรับกติกาแล้วคุณจะแก้กติกาเรื่อยๆเนี่ยอันนี้อันตรายนะครับก็ฝากไว้ว่า เรื่องแบบนี้ ทำผิดอะไร ก็อย่าไปทำผิดอะนะแล้วไม่ใช่ว่าพอทำผิดเสร็จเพราะว่ามาคิดเคลื่อนไหวแก้กติกาเช่นเดียวกันกับ
อืม
ท่านรองประธานกับหัวหน้าพรรคฝ่ายค้าน ที่จะขึ้นมาใหม่นะครับ
อ่าอ่า
ผมว่าเลือกให้ดีนะครับอย่าไม่ใช่ว่าทำแล้ว โลกะวัชชะสังคมติเตียน
อ่าเข้าใจเข้าใจ
นะครับว่าคุณ รองหนึ่งจะลาออกและถูกขับไปอยู่พรรคอะไรนะเป็นธรรม
เข้าใจเป็นธรรมเป็นธรรมเอาเข้าใจพี่เอเดี๋ยวเรามาขยายอ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ติดตามหน่อยนะ
ครับ
คุณว่าให้หินเลยนะ
ครับ ครับ
Beer Festival ที่สิงคโปร์ใครไปดูบ้าง
ใครไปดูเหรออ๋อสิงคโปร์ <laughs> สิงคโปร์เดินทางจะไปดูเบียร์เหรอตกลงก็เขามีคุณเท่าพิภพไปเนี่ยเขาเป็นนักปรุงเบียร์เอาไม่งงแล้วโอเค
ใช่ มันใช้เงินอะไรล่ะมันใช้เงินหลวงเหรอ
<laughs> ใครใช้เงินหลวงเอาเข้าใจโอ้เข้าใจ
มันชื่อเงิน สวเขาได้งบเดินทางปีที่แล้ว 28,000 บาทเองนะ
เข้าใจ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 และเข้าใจและถึงบางอ้อเอาละครับขอบคุณมากครับสวสมชัยเจอกันวันจันทร์ครับสวัสดีครับ
ต่อหัว สวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand